ของอร่อยย่านตลาดพลูอีกเมนูหนึ่งที่น้าตึ๋งอยากจะแนะนำก็คือ เผือกทอดเจ๊เคี้ยม ซึ่งจะมีให้ทานเฉพาะช่วงเทศกาลกินเจเท่านั้น นั่นหมายความว่าเราจะมีโอกาสได้ชิมเผือกทอดเจ๊เคี้ยมเพียงปีละครั้งเดียวเท่านั้นเองครับ เผือกทอดหรือโอโซในภาษาจีนของร้านเจ๊เคี้ยมเนี่ยขายมาตั้งแต่รุ่นอาม่าจนมาถึงวันนี้ก็ผ่านมามากกว่า สี่สิบห้าสิบ ปีแล้วครับ ซึ่งปัจจุบันเป็นลูกสาวของเจ๊เคี้ยมรับช่วงขายเป็นรุ่นที่สาม สำหรับเมนูหลักของที่นี่ก็คือเผือกทอดนั่นเองครับ ใช้วิธีใส่เผือกเป็นเส้นผสมกับแป้งถั่วลิสงแล้วก็ตักใส่กระบวยลงทอดจนเหลืองกรอบนอกนุ่มในหอมกลิ่นเผือกเน้นๆทานคู่กับน้ำจิ้มสูตรพิเศษของที่นี่ ซึ่งน้ำจิ้ม ก็จะทำจากน้ำตาลมะพร้าวเคี่ยวกับน้ำมะขาม แต่งรสเผ็ดด้วยพริกเหลืองดอง แล้วโรยท็อปปิ้งด้วยถั่วลิสงคั่วบดหอมๆ อีกเมนูหนึ่งที่ขึ้นชื่อของร้านนี้ก็คือ กวงเจียงหรือไชเท้าห่อฟองเต้าหู้ รสชาติเข้มข้นหอมพริกไทย ซึ่งการทำกวงเจียงก็จะใช้ไชเท้าใสเป็นเส้น ห่อด้วยฟองเต้าหู้ นำไปนึ่งก่อน จึงนำมาหั่นเป็นชิ้นๆแล้วทอดจนเหลืองน่าทาน กวงเจียงหรือไชเท้าทอดเนี่ยมีให้ทานกันวันละไม่มากนะครับก็ต้องรีบมากันหน่อยไม่งั้นก็จะพลาดของอร่อยจากร้านเจ๊เคี้ยมครับ อีกเมนูอร่อยที่ทำออกมาน้อยแล้วก็หมดแต่หัววันนั่นก็คือปอเปี๊ยะเจนะครับ นอกจากนี้ก็ยังมีเต้าหู้ทอดทั้งแบบสีขาวและสีเหลืองให้เลือกทานกันอีกด้วย เทศกาลกินเจปีนี้น้าตึ๋งก็อยากจะแนะนำให้มาชิมของอร่อยย่านตลาดพลูร้านนี้กันนะครับ เผือกทอดเจ๊เคี้ยม ร้านนี้จะเป็นแผงเล็กๆขายอยู่หน้าทางเข้าศาลเจ้ากวนอูครับร้านจะตั้งอยู่ในซอยเทิดไทยยี่สิบสอง วิธีการเดินทางมา ถ้าท่านตั้งต้นจากบริเวณสถานีรถไฟตลาดพลูก็ให้มุ่งหน้าไปทางแยกวุฒากาศ จะเห็นซอยเทอดไทยยี่สิบสองอยู่ทางขวามือ เข้าซอยไปจนสุด แล้วเลี้ยวซ้ายไปตามทางจนถึงสะพานข้ามคลองบางสะแก รถยนต์จะวิ่งมาได้แค่นี้นะครับ ให้เดินข้ามสะพานไปก็จะเห็นแผงเผือกทอดเจ๊เคี้ยม ตั้งอยู่หน้าทางเข้าศาลเจ้ากวนอู ร้านเปิดตั้งแต่ตีห้าไปจนถึงประมาณบ่ายสามโมง เขาขายกันเฉพาะช่วงเทศกาลกินเจ แวะไปชิมกันให้ได้นะครับ ปีละครั้งเดียว ของอร่อยย่านตลาดพลู เผือกทอดเจ๊เคี้ยม